เรื่องราวต่อไปนะคะ คุณศิวพรได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะ ว่าเป็นข่าวสารเกี่ยวกับการจับกุมยาเสพติดนะคะ ล่าสุดค่ะจับกุมตัวได้แล้วนะคะสำหรับผู้ต้องสงสัยในการลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ทางด้านของท่านนายอำเภอเมืองพิจิตรนะคะ นายณรงค์ฤทธิ์สิทธิเขตกร รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดพิจิตรร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองพิจิตร ทางด้านของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรส่วนที่กำลังร่วมกันนะคะเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ขนยาเสพติดจำนวน ยี่สิบสี่ กระสอบคุณผู้ชมนับเป็นจำนวนเม็ด หกล้านเจ็ดแสนสองหมื่น เม็ดค่ะและก็หลบหนีการจับกุมเข้าไปในป่ากลางบึงสีไฟนะคะเมื่อวันที่ห้าตุลาคมค่ะโดยเมื่อช่วงเช้านะคะของวันที่หกตุลาคมค่ะมีพลเมืองดีผ่านไปแถวบริเวณบึงสีไฟนะคะแล้วเห็นผู้ต้องหาค่ะอยู่ในน้ำนะคะกำลังนำใบบัวนี่มาปิดเอาไว้เลยพบว่ารูปประพันธ์สันฐานนะคะตรงตามที่ข่าวก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะทำการจับกุมคนร้ายนะคะคนร้ายเป็นเพศชายค่ะอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดน่านนะคะพร้อมด้วยทรัพย์สินที่พกติดกระเป๋าหนังหนึ่งใบเป็นเงินสดจำนวน สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยนะคะ ทราบว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยประกอบอาชีพขายผักกะหล่ำค่ะ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือตอนบน รับจ้างขนย้ายยาเสพติดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ โดยจะได้รับค่าจ้างประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท ทำการขนย้ายยาเสพติดจากอำเภอเถิงจังหวัดเชียงราย ไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านทางเส้นทางจังหวัดพะเยา แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก และรู้ตัวค่ะ ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามมาจับกุม จึงได้มีการหลบหนีเข้ามายังในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตร ทั้งนี้นะคะ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ได้มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยไปดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็ขยายผลจับกุมต่อไปนั่นเองค่ะ